สวัสดีครับ เจอกับน้าไหนอีกแล้วนะครับ วันนี้น้าไหนจะพามา ซ่อมสว่านนะ เป็นสว่าน2ระบบนะครับของจีนนะ จะสามารถเจาะปูนแล้วก็เจาะเหล็กเจาะไม้ได้ด้วยนะครับ นี่ตัวปรับก็คือสีส้มนี้นะครับ ด้วยกำลังวัตต์จะไม่ระบุนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์มันหายไปหมดแล้วนะครับ เป็นขนาด 4 หุนนะครับ สามารถจับดอกได้ถึง 12 มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานดูนะครับ อันดับแรกเราจะไปวัดดูความต้านทานดูก่อนนะครับ ปกติแล้วสว่านมันก็จะมี ความต้านทานในขดลวดของมันอยู่บ้างนะครับ เราจะเปิดสวิตช์ก่อนแล้วกดค้างไว้นะครับ แล้วก็วัดที่ปลายสายสองด้านนะ หัวปลั๊กนี่นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ อาจจะเกิดจากสายชำรุดหรือว่า สาเหตุอื่นๆ เดี๋ยวเราไปแกะดูนะครับ ก็จะมีน็อตทั้งหมดนะฮะ 7 ตัวนะ 1 2 3 4 5 6 7เราต้องแกะออกให้หมดนะ โครงสร้างภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกขดลวดแล้วก็แปลงถ่าน สีส้มๆนี่ก็คือตัวโครงสร้างพวกสวิตช์นะครับ สวิตช์ปรับซ้ายปรับขวา เดี๋ยวเราไปเช็คทีละจุดนะครับว่า ไล่ตั้งแต่ต้นทางยันไปถึงปลายทางนะครับ คือวงจรมันขาดตรงไหนนะครับ จุดแรกเรามาเช็ค ตรงปลายปลั๊กเนี่ยนะครับ มาถึงปลายสายนะฮะว่ามันขาดไหม เส้นนี้ไม่ขาดนะครับ มาเช็คสายนิวตันนะ สายนิวตันก็ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู โครงสร้างข้างในนะ แปลงถ่านก็ มีอยู่นะครับ ไม่หมดนะ ประเด็นต่อไปเราต้องมาดูที่ตัวสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้น่าจะเป็นตัว สายไฟเข้าอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็นี่ ออกนะครับ เวลากดแล้วก็ไฟก็จะ วนผ่านตัวนี้มาแล้วก็เข้าขดลวดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองวัดดูก่อน เราต้องกดสวิตช์ค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการวัด โอเค สวิตช์น่าจะพังนะครับ เดี๋ยวเราไป ทำการ แกะสวิตช์ออกแล้วต่อตรงดูก่อนนะครับ ว่าสว่านนี้มันทำงานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราทำการถอดสาย ทั้งหมดออกจากตัวสวิตช์ก่อนนะฮะ แล้วเอามาเช็คกันดู อันนี้เป็นตัวสวิตช์นะ น่าจะเสียนะครับ หรือไม่เสียไม่รู้ เดี๋ยวลองมาเช็คดูกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปทำการต่อตรงนะครับ นี่ เส้นนี้นะ เอาไฟเข้าเส้นนี้นะ ผ่านเข้าขดลวดเสร็จ แล้วก็ เอาไฟมาเข้านิวตันเส้นสีน้ำเงินนี้นะครับ โดยการที่เราจะ เอาสายมาจับที่ปลายปลั๊กเส้นนี้แทนนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาครอบไปก่อนนะครับ ทำการ เทสนะ ต่อตรงสว่านดูก่อน แล้วก็ปิดสกรูไปสัก 2-3 ตัวนะครับ เพื่อทำการเทสอะไรข้างในจะได้ไม่สั่นสะเทือนแล้วก็หลุดออกนะ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อตรงเลยนะครับโดยไม่ผ่านสวิตช์ โดยการเอาลายเข้าตรง ขั้วของขดลวดเลยนะครับ แล้วก็นิวตันนะฮะเอาไปจับกับ ปลายปลั๊กของสว่านนะครับนะ เดี๋ยวเราจะทำการเทสดูนะ ว่า สวิตช์เนี่ยมันเสียหรือเปล่านะครับโดยการลัดวงจรเลยนะครับ กดเลย ตอนนี้นะใน เช็คอุปกรณ์ในตัวสว่านทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ ไม่เสียอะไรมากมายนะน่าจะเป็นสวิตช์อย่างเดียวนะครับ แต่ไงนั้นเดี๋ยวเราจะถอดสวิตช์มา วัดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ จะมาแกะดูโครงสร้างข้างในของสวิตช์นะว่า จะทำการซ่อมได้ไหมหรือซ่อมไม่ได้นะครับ ถ้าซ่อมไม่ได้เราอาจจะต้องหา อะไรมาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ปกตินะครับเมื่อเราจ่ายไฟเข้าขานี้นะครับ มันจะ ออกขานี้นะฮะเมื่อเรากดหน้าสัมผัส สวิตช์ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะ ค้างไว้นะครับ ไม่มีเสียงแสดงว่า สวิตช์มันพังนะ เดี๋ยวไงเราจะไป แกะดูหน้าสัมผัสข้างในเนี่ยว่ามันยังซ่อมได้ไหมหรือซ่อมไม่ได้นะครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันนะครับว่าที่หน้าคอนแทคข้างในมันไม่ต่อกันเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ อันดับแรกเราไปขันสกรูตรงนี้ออกก่อนนะครับ ต่อไปใช้ไขควง เช็คไฟนะครับค่อยๆแงะตรงนี้ออกนะ ต้องเบาๆมือนะฮะ จะสังเกตดูนะครับหน้าคอนแทคตัวนี้มันจะ มีรอยไหม้นะ แล้วก็สกปรกนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไฟด้านนี้นะฮะเวลาเรา กดแบบนี้นะครับนี่ มันไม่จ่ายมาหาตัวขานี้นะฮะแล้วก็ไปจ่ายให้ตัว คอยของ สว่านนะครับ อย่างนี้นะ เดี๋ยวไงเราลองไปแกะดูนะฮะ ว่าออกได้ไหม เดี๋ยวยังไงเราจะใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดหน้าคอนแทคนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ ขัดเสร็จแล้วเราก็เอา ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้มิเตอร์วัดดูนะว่า หน้าสัมผัสเนี่ย มันติดกันหรือยังนะครับ โอเคนะครับแบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เป่าฝุ่นอะไรออกให้เรียบร้อยนะครับเราก็ ปิดฝาได้เลย ปิดฝาแล้วนะครับเราก็มาเทสกันอีกทีหนึ่ง กดสวิตช์เข้าไปนะครับ ลองล็อกดูบ้างนะ ล็อกค้างไว้เลยนะครับ โอเคแค่นี้ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาสวิตช์นะฮะกลับใส่เหมือนเดิมนะครับ เช็คดูว่าแน่นหรือยังนะครับแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ใส่ฝาครอบนะครับ ปิดสกรูให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อขันสกรูหรือน็อตพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เช็คดูนะ เราประกอบสนิทหรือยังนะครับ อย่างนี้นะ ก็เช็คสวิตช์นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสว่านกันดูนะครับ นี้หมุนขวานะฮะ เดี๋ยวเราปรับสวิตช์ไปอีกทางนึงกับทางหมุนนะ โอเคนะครับใช้ได้แล้วฮะ เราลองกดค้างดูนะ โอเคใช้ได้นะครับ ก็ซ่อมเสร็จไปแล้วนะครับสำหรับสว่าน 2 ระบบของจีนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะเพราะว่าการซ่อมอะไรเนี่ยจะยากกว่าการเปลี่ยนอะไรนะครับเช่นสวิตช์ตัวนี้ก็ ต้องมาไล่เช็คแล้วก็ขัดหน้าคอนแทคใหม่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าน้าในจะมี ซ่อมเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็จะเอามาลงคลิปไว้ให้ดูกันนะครับ ส่วนวันนี้ ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย